เก็บทรงไม่ค่อยอยู่มันก็ ดี ว่าไงครับ หยิบบัตรคิวก่อนเลยครับคุณแม่ฝั่งนู้นเลยครับ อะไรนะครับ คุณตำรวจเบอร์อะไรคะ เบอร์โทรค่ะ ใจเย็นๆนะคะคุณลูกค้าที่น่ารักนะครับ หน้าไม่งอรอไม่นานนะครับปอมคาดอะไรอ่ะ คาดอะไรนะ
ซื้อปะ เอาบัตรคิวเนี่ย ซื้อปะ
ดอกไม้หมดเลย งงมากเลยอ่ะไม่รู้ว่ามีเมียหรือมีปลาทูเป็นเมียหน้าเมียนี่เงาเหมือนปลาทูเลย นี่กูไม่กล้าเดินออกจากบ้านเป็นเพื่อนหรอกอุ้ยสะท้อนยิ่งกว่ากระจกอีก ทีหลังอะถ้าจะทาแป้งไม่ต้องแต่งหน้าให้แพงเหมือนแอปกสิกรไทยแล้วเดี่ยวมาเลย ทำไมเราอยู่สุพรรณแล้วถึงไม่เจอแกล่ะเราอยู่บางลี่อ่ะแถวๆรางรถไฟอ่ะ เป็นกะลี เป็นคนสุพรรณจริงๆเหรอครับ ไม่ใช่คนจังหวัดเลยใช่ป่ะใช่ป่ะว่าอะไรนะไม่เหมือนคนเลย การลอกด้าไม่ใช่ ถ้าผู้ชายกูยิ้มให้ทุกคนเลยถ้าผู้หญิงกูบอกไม่ ขนมครกกูไม่ พี่ตำรวจเหรอกูเกลียดความแบบว่ากลัวเขาไม่รู้ว่ามีผัวหรือไงมือก็มีมั้ง อะไรนะครับ ตอนนี้ถึง260แล้วครับเหลือ7เบอร์ครับคุณพี่ ลอกได้กูทางอ้อมนั่นแหละ
260 เรา266อีก6เบอร์
ใจเย็นๆกันนะครับ คุณลูกค้าต้องใจเย็นๆนะครับพี่นะไม่งอรอไม่นานนะครับถ้าลูกค้าท่านใดจุกจิกเราจะหยิกหีลูกค้าเลยนะคะ อันนี้พูดเรื่องจริง พี่ตำรวจชื่ออะไรครับ อ๋อได้ค่ะถ้าไม่มีที่เช็ดหน้าหนูก็ได้ค่ะพี่ ฝากบอกเมียพี่ด้วยนะคะหน้าสไปคอโคกค่ะ พี่เป็นตำรวจอยู่ที่ไหนครับ อ๋อทำไมหนูเป็นกะหรี่ไม่เจอพี่เลยอ่ะ อ๋อพี่ไม่ได้เที่ยวบางลี่หนูที่เที่ยวนครปฐม เสียใจนะคะยังไม่มีลูกถ้าเลิกกันก็คือเรื่องปกติ คบกันมานานยังครับพี่ นานยัง นานแล้วเดี๋ยวก็เลิกค่ะมันเกิดจากความเบื่อนะครับพี่เจออะไรเบื่อเราก็เบื่อ ต้มจืดหรือจะมาซื้อต้มยำ ไม่สวยหรอกพี่อีนี่มันแซ่บ นะ ได้โปรดเธอจ้าให้ฉันได้มีกัลยาณมิตรดีๆกับร้านข้างๆมั้งเถอะ จนจะไม่มีใครคุยกับกูอยู่แล้ว ให้ร้านข้างๆเขารักกูกันมั้งเถอะ
โอเค
ใครถือก่อน255ครับ
เอาอะไร ฮะ โลกี่ปอง
ใจเย็นๆกันนะครับกูจะเป็นลม
อะไรสดเลย
ไม่ได้ขายเลย วันสุกร์อะใครก็อยากหยุด ครับถ้าซื้อก็ขอบคุณไม่ซื้อก็ออกไปเสื้อเหลืองเบอร์อะไรคะ ลองชิมกันค่ะ กูอยากรู้ว่าเมียคนไหนกูล่ะ แน่ หน้าก็ปลอม อ้าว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  ไม่เป็นต่อเนาะ
มันจะถึงแล้วไงก็อีกนิดเดียวเองก็รอ
ผู้ชายใส่แว่นเบอร์อะไรคะ อร่อยไหมคะ ถ้าไม่อร่อยกลับมาข่มขืนได้เลยค่ะ ดูที่มันจะบอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อย มีลูกยังคะ มีแล้วหรอ กูงงมากมัน นานไหมคะแหกตามองค่ะ นี่เป็นผู้หญิงอะถ้าเป็นผู้ชายกูจะเป็นอีกคำพูดหนึ่งสุดแล้วแน่ พี่ตำรวจรอแป๊บค่ะ ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ น้องรอพี่แป๊บหนึ่งชื่ออะไรเราชื่ออะไร ชื่อลูกว่าด่าได้ไหม อีลูกว่าอีดอกแต่ละแหน่ตอแหลต่ำตมนมก็ไม่มีอีอ่ะ เรียนที่ไหนครับน้องลูกว่า ฮะ ทำไมมีแต่คนสุพรรณงงมาก พี่ก็อยู่บางลี่หนูทำงานรับแขกอยู่300ไม่รวมห้อง1 ปีมีเงินเก็บ7 ล้านอาศัยรักตั้งแขกออกมาตำรวจนี่ยังโดนเลยค่ะ โดนกูรู้ซ้ำมานี่แหละค่ะ เหนื่อยว่ะวันเนี้ย แล้วเป็นไข้ทับฤดูด้วยเจ๊มันน่ารำคาญมาก จริงแล้วฤดูเนี้ยไปทับก็ฤดูที่แล้วว่าคิดดูดิ คืองงมาก ทำอาชีพอะไรครับ ฮะ อ๋อต้องขายหนังโควิดเป็นคนแค้ เหมือนรับน้องปีหนึ่งแล้วดูกูทักเปียมาดิปีหนึ่ง ไม่รู้ว่าผมยาวพอที่จะมัดใจใครได้หรือเปล่า ขนาดเบียร์ยังมีฟองแล้วเมื่อไรคนมองจะมีใจอ่ะ ขาดอะไรไปเนี่ยฟักทอง น้องก้อนขาดฟักทองครับ วันนี้ยังไม่ใส่มารีพรีเซนต์เลยต้องใส่สักทีก่อน เจ๊เหลืองรอแป๊บนะหรอ ผัวชื่ออะไรผัวชื่ออะไรเจ๊
น้องคะรับบัตรคิวตรงไหน
ก๊อฟ ก๊อฟ ตอบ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 อ๋ออ๋อตอบอ๋ออ๋อเราตอบอ๋ออ๋อเอียอ๋ออ๋อ เรียบร้อย รอพี่รับคู่นะเดี๋ยวพี่ถ่ายให้แป๊บนึงพี่ขอเปลี่ยนหัวก่อนร้อน ชอบพิมพ์นิพายก็เลยไปซื้อหมวกแบบพิมพ์นิพายมา พอใส่ปุ๊บไม่เหมือนพิมพ์นิพายเลยอะเหมือนพี่ปุ้ยแอลกอฮอล์เลยอะ แล้วก็ มาแพ็คเดียว เอาอีดอกผมรวม คนท้องเบอร์อะไรครับ ซื้อไหมครับ เราจะให้คนท้องไปก่อนนะครับ กี่เดือนครับ